ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richman Shop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนนะครับ เติมเกม PUBG Mobile เนี่ย ใช้แค่เพียง User ไอ ดี นะครับ เติมได้ในราคาที่ถูก แล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์นะครับ richman shop dot com นะ มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทาง LINE นะครับ เพียงแค่เราแอด LINE ไปที่ แอท richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ จะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam นะครับ รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์นะ บัตร Grab Line Tinder นะครับ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มนะครับ เติมก่อนจ่ายที่หลังเนี่ย หรือว่าจะเติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเติมที่ร้าน อ๋อ ลืมบอกไป เมียจับไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ เฮ้ย ทางซ้าย โห เพิ่งลงเลย ต้องเอา เฮ้ย อื้อหือ เกือบ นึกว่ายังไม่ได้ปืนนะครับ ผู้เฒ่าเต่านะ มีตัวในบ้านครับ เรานอนรอเล่นด้านบนนะ เหมือนจะวิ่งมาด้านหน้าเรา ระวังนะ มีเสียงเท้าทางขวาวิ่งมานะครับ รอบนอกเนี่ย เก็บงานเลย เฮ้ย เขายิงใครอ่ะ อ๋อ บวกกันอยู่ไม่ทันนะ เราต้องชาร์จ แต่ว่าถ้าวิ่งไปเสียเปรียบนะครับ เราเก็บระเบิดเท้าไฟแล้วก็ใช้ดีกว่านะ ปาขึ้นด้านบนนะครับ ระวังทางซ้ายด้วยมีเสียงปืนอยู่ เฮ้ย เอ้า เจ็บหนักเลย สวย เก็บงานก่อน เฮ้ย เพื่อนเขาแน่เลย ระวังนะ โอ้โห กระสุน เหลือแปดนัด งานเข้าดิ เออ สวย โดนเฉยอะ เก็บงานก่อนเลย อีเวนต์เนี้ยใกล้จะหมดแล้วนะครับ อีเวนต์ต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบออกนอกอวกาศนะ คือ ล้ำไปอีกขั้นนะครับ แม่ พับจีโมบาย นะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังนะ ใครชอบก็เล่นอีเวนต์ไปนะครับ ส่วนใครไม่ชอบก็เล่นโหมดธรรมดาได้อยู่นะครับ เสียงปืนเขายังบวกกันอยู่นะครับ เหลือหกคนนะ ทางซ้ายด้านหน้าเราแล้วก็ทางขวาในบ้านนะครับ ผมว่าเราหาสโมกแล้วก็ไปเรียกขอพรดีกว่านะครับ เรียกจีนี่จ๋านะ อาศัยจังหวะที่เขาเผลอนะครับ เอาบัตรเกิดก่อนนะ เล่นคนเดียวเนี่ยบัตรเกิดสำคัญนะ ไม่งั้นก็ลงไปแล้วไม่ได้บัตรเกิดก็ตายนะครับ ไม่ชอบนะอีเวนต์เนี้ย จริงๆน่าจะมีบัตรเกิดในเมืองหลายๆเมืองนะ เหมือนกับอีเวนต์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าอีเวนต์ใหม่มาเนี่ยไม่ขออะไรมากนะครับ ขอบัตรเกิดนะ ลงในเมืองอีเวนต์ทุกเมืองครับ ลงแล้วได้เลยอ่ะ ดีกว่านะ ไม่ต้องมาคอยขอพรแบบเนี้ย คือบางรอบเนี่ยไม่ได้นะครับ บางรอบก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้นะ เพราะว่า คนก็เยอะนะครับ เวลาก็น้อยนะ ขอพรก็ไม่ทันนะครับ อันตรายมากเลย มีเสียงปืนอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังเราต้องเสี่ยงนะ ปาสโมกมาไม่เข้าเป้าเลย หลบก่อน ใจเย็นนะ ลงด้านล่างดีกว่า แล้วคือจินนี่จ๋าเนี่ย เวลาขอพรนะ ยืนขอพรอยู่ฝั่งเนี้ย แต่ว่าไปโยนของให้ฝั่งหนึ่งอะ เออ แล้วเราก็วางสโมกไว้ฝั่งนี้ไง ไม่รู้เป็นไรนะครับ คือออกไปจากสโมกก็โดนน่ะ เหมือนจะมีเสียงเท้านะ อยู่ด้านหน้าเรานะครับ ปาไฟมาแล้ว รอดักนะ ดีว่าไฟไม่ไหลลงมานะครับ เฮ้ย ยัดระเบิดมาเยอะเลย ปั๊มน้ำก่อนดีกว่า เอ้า โดน เอ้ย ระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เกือบ เฮ้ย ผมว่าเราไปดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องชาร์จแน่เลย เราไปดักด้านบนได้อยู่นะ บันไดทางขวานะครับ เวลาก็จะหมดแล้ว ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องตามเข้าวาร์ปมาแน่เลย เอ้ย ลองปาระเบิด เข้าไปรอดักในวาร์ปนะ เผื่อว่าจะวิ่งมาโดนนะครับ เสียงเท้าอยู่ทางขวาด้านนอกนะ ไม่น่าจะวิ่งมา รอเล่นด้านบนนะครับ เหลือสามคนผมไม่กล้าเสี่ยงวิ่งนะ ไม่รู้ตำแหน่งใครเลยอะ่ะ ผมสงสัยว่าจะมีคนหลบอยู่นะ ตรงแท่นน่ะ ลองใช้ระเบิดเท้าไฟเช็คดูนะครับ ถ้าเกิด เอ้ย แวบๆเมื่อกี้ตรงนั้นใช่ปะ ถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ย ถ้าโดนนะครับ มันจะขึ้นเตือน เอ้ย เจอแล้ว โดนอยู่ โดนอยู่ มีเสียงปืนด้านหลังตรงฝั่งบ้านครับ แสดงว่า ตัวนั้นน่าจะโดนฝั่งนั้นยิงแน่เลยนะครับ ตรงบ้านแน่เลย นี่ไง ยิงละ คุณตี้กันนะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ด้านบนหรือเปล่านะครับ ไม่เห็นเลย เฮ้ย โอ้โห เกือบ ยิงติดคอหมดเลย โอ้โห ปั๊มยาก่อน ต้องขยับไปเล่นตรงแท่นนะครับ ถึงจะได้เปรียบกว่านะ ใช้วาร์ปนะครับ วิ่งเข้าแท่นดีกว่า อยู่ด้านบนเจอแล้ว รอจังหวะ รอเขาโผล่นะ พยายามอย่าอยู่จุดเดียวนะครับ โยกเล่นไปเรื่อยๆนะ ขึ้นวาร์ปได้ปะ เข้าวาร์ป ขึ้นด้านบน โอ้โห ใช้ยากเหลือเกิน ไม่ทันแล้วอะ สิบวิ บายบาย ลงก่อน มาดิ จะขึ้นล่อเขานะครับ เฮ้ย เปิดวาร์ป เอาเรียบร้อย หารถดีกว่านะครับ ไม่อยากใช้พรมนะ มีรถปะ ไม่มีเลยอะ เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรแวบๆข้างล่าง คนหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่มีเสียงเท้านะครับ ไปขึ้นเรือดีกว่าไป ขับพรมไปนะ ยังพอมีเวลานะครับ สิบห้าวิ ทันปะ น่าจะทันน่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็บินตามไปนะครับ เฮ้ย ทันอยู่ เดี๋ยวเราฟาร์มของด้านบนนะ แล้วก็ รอดักยิงด้านบนก่อนดีกว่านะครับ ยังไม่ต้องรีบลงนะ เผื่อว่าจะมีคนขึ้นมาหรือไม่ก็ เฮ้ย เรือไปพอดีเลย เฮ้ย เอา เอา ติด ติดกล่อง โอ้โห ตกใจหมดเลย นึกว่าติดกล่องแล้วนะครับ เรือวิ่งพอดีนะ เดี๋ยวรอเล่นด้านบนนะครับ หาดักยิงตัวด้านล่างนะ แล้วก็เผื่อจะมีใคร เอ่อ ขึ้นมานะ เราก็ยิงตอนที่เขาขึ้นมาได้นะครับ ระหว่างรอเปิดกล่องตรงกลางนะครับ อย่าลืมสั่ง MOS BURGER มากินนะ เมนูใหม่จาก MOS BURGER นะครับ มิติใหม่ของเทมปุระนะ แอปเปิล cinnamon potato นะครับ เป็นแอปเปิลแล้วก็มันหวานนะ รสชาติหวานนำนะครับ ทอดกรอบแล้วก็มีกลิ่นหอมของ cinnamon ครับ เป็นการผสมผสานที่เข้ากันได้อย่างลงตัวเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่ของทานเล่นนะ แต่ว่ามันคือของอร่อยนะครับ ไปชิมกันได้เลยนะครับ ที่ MOS BURGER ทุกสาขาเลย หรือว่าจะสั่งผ่าน Lineman Grabfood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี้ยเฉพาะทานที่ร้านซื้อกลับบ้านแล้วก็สั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นนะครับ หมดเขตวันที่ เก้า กรกฎาคมปี หกเจ็ด นะ ไม่มีคนครับด้านล่างแล้วก็เรือฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมว่าเราลงดีกว่าไป ไม่น่ามีคนมาละ เราเปลี่ยนมาใช้รถคูเป้ดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ มีเสียงปืนอยู่ด้านหน้าเรานะครับ ไกลๆเลยทางซ้ายอ่ะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย รถคันนี้ผมไม่ได้ใช้นานเลยนะครับ น่าจะประมาณ เอ้ย เจอแล้วนี่ไง สองคน ชน อื้อหือ ไม่ทันอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว โอ้โห สองคนไม่เห็นหรือยังไงเนี่ย ยังมีเสียงปืนอยู่ไกลๆนะครับ เรารีบออกก่อนดีกว่า อย่าอยู่ในพื้นที่โล่งนานนะครับ น่าจะอยู่ด้านบนแน่เลยอะ เพราะว่ามุมที่เขายิงได้อะ มันต้องสูงนะ เราไปจอดเล่นตรงบ้านก่อนดีกว่านะครับ รอดักตัวด้านบนนะ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ด้านบนสุดเลยหรือเปล่านะครับ มีเสียงเท้าวิ่งมา หน้าเรา หลังเนินนะ ระวังเนี่ย เฮ้ย วิวตัดหรือเปล่า เจอแล้วเจอแล้ว ระวังนะ เอาไม่ใช่นี่หว่า นี่ไงเขายิงมาแล้ว อยู่ด้านบนชัวร์นะครับ ดูจากมุมแล้วอ่ะ เก็บตัวด้านล่างก่อนนะ เอาคิวนะครับ เราต้องรอจังหวะเขาโผล่มานะ ถ้าเกิดว่าจะใช้พรมบินขึ้นไปนี่ก็เสียเปรียบนะครับ ดูของกันดีกว่า โผล่มาไหม ไม่ยอมโผล่มานะ มีเสียงปืนอยู่ด้านหลังเรานะครับ เขายิงมาแล้ว โดนด้วย เห็นแวบๆนิดเดียวนะ เราเสียเปรียบนะ เพราะว่าเป้าเขาเล็กมากเลยนะครับ เขานอนอยู่อ่ะ เหมือนจะนอนนะ ต้องเข้าที่กำบังนะครับ อย่าไปยืนวัดในที่โล่งนะ เราเสียเปรียบเยอะเลยนะครับ ผมว่าเราไปดีกว่า อยู่แบบนี้เสียเปรียบเสียเวลานะครับ เขาไม่ยอมโผล่ด้วย วนออกซ้ายนะครับ หลบหลังเนินไปนะ จะได้ไม่โดนยิงนะครับ เฮ้ย มาจากไหนอะ โดน เออ สวย มีเสียงปืนอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่านะ เจอละ อยู่หลังเนินน่ะ เราจอดเล่นหลังต้นไม้ได้นะครับ ทางซ้ายเนี่ย เฮ้ย สองคนนี่หว่า เกือบไป ต้องเข้าที่กำบังก่อนนะ นึกว่าคนเดียวนะครับ ถ้าคนเดียวเนี่ยจะยืนวัดเลยนะครับ ยิงรถผมระเบิดละ เออ สวย เก็บงานก่อนเลย ตัวด้านล่างไม่รู้ไปไหนละเอ้ยกำลังวิ่งมา เรียบร้อยตายเลยไป เราต้องใช้พรมนะปั๊มยาก่อนเก็บของแล้วก็รีบไปนะครับอย่าอยู่นานนะอันตรายนะครับ วงก็กำลังจะมาละ มีเสียงปืนครับด้านหน้านะ เสียงใกล้มากเลยตรงบ้านหรือเปล่า เราจอดเล่นบนเนินได้นะครับ เจอแล้วเจอแล้วกำลังวิ่งเข้าบ้านนะ เล่นอยู่บนเนินแต่ว่าอย่าเดินเข้าไปลึกมากนะเอ้ย ด้านหลังโอ้โหหลังก็เห็นด้วยงานเข้าแล้ว เราต้องชาร์จนะครับ ชาร์จตัวด้านหน้าเราก่อนนะ ไม่โอ้โหเรียบร้อยไม่ไหวนะ โดนล้อมสองฝั่งนะครับ รอดูลายเครื่องบินนะ ลงที่เดิมได้นะครับ ไปเอาของดีกว่าไหมไป เอาของดีกว่า ไม่รู้ว่าคนนั้นยังอยู่หรือเปล่านะครับ จังหวะลงก็ระวังด้วยนะ ไม่แน่ว่า อาจจะเก็บของอยู่หรือเปล่านะครับ อยู่ไหนวะ มองไม่เห็น มีเสียงเท้าด้านบนนะ อยู่หลังเนินระวัง เนี่ย หืมเกือบมองไม่เห็นเลยสีเขียวอะชุดเขา รีบเก็บของนะครับ รีบปั๊มยานะอยู่ตรงนี้อันตรายนะครับวงก็กำลังจะมาละ ไม่รู้ว่าตัวตรงบ้านเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะครับเราคานถอยกลับมาก่อนดีกว่านี่ไงเสียงปืนยังอยู่นะ นอนครับ หลบหลังก้อนหินนะมองไปด้านหลังเช็คคนครับเผื่อว่าจะมีใครอ้อมมานะเฮ้ยวงเดี๋ยวโอ้โหพอดีเลย เอาของก่อนขอนิดนึง เออเออไหวอยู่ไหวอยู่ เสียงปืน ดี พี นะครับ อยู่ไกลๆนะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปหลบหลังต้นไม้แล้วก็ปั๊มยาก่อนครับ เฮ้ยเสียงเท้าวิ่งอยู่ด้านล่างตรงเนินนะ ไม่เห็นตัว จะวนดูไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าด้านหลังเรามีตัวอยู่นะถ้าวนดูเนี่ยโดนลุมยิงแน่เลย เข้าบ้านนะครับ รอเล่นในเมืองนะดูวงต่อไปก่อน เหมือนจะมีตัวอยู่นอกวงด้วย เสียงปืน ดี พี ยังอยู่ด้านบนนะครับ ไม่ไกลมากนะ วงบีบไปทางขวาด้านบนนะครับ มีเสียงเท้าด้านหน้าเราข้างนอกทางซ้ายอะ แวบหนึ่งนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราขยับไปเล่นตรงบ้านด้านหน้านะแล้วก็ฟังเสียงเท้านะครับ มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วเนี่ย สวยเก็บงานเลย ระวังทางซ้ายด้านบนด้วย มีเสียงเท้านะ เหมือนจะอยู่บนหลังคาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยชัดเลยอยู่ด้านบนนะ อยู่บนหลังคาแบบนี้เราไม่ต้องไปชาร์จนะครับปล่อยไปเลยนะเล่นตัวอื่นเอ้ย สวย ลากเลย โอ้โห ไม่ทัน กระสุนหมดนะ เรียบร้อย เล่นในบ้านรอเขาลงมานะครับ อยู่นอกวงด้วย เราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงนะ เตรียมตัวเข้าวงนะ ปั๊มน้ำให้เต็มหลอดด้วยนะครับ วงบีบขึ้นด้านบนทางขวาเนี่ย สังเกตในแผนที่นะ มุมกำแพงทางขวาเล่นได้อยู่ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากวิ่งในที่โล่งนะครับ ผมก็ไม่อยากเสี่ยงนะ เดี๋ยวถ้าวงมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะไปเล่นตรงกำแพงทางขวานะครับ ตรงมุมบ้านเห็นปะ มุมบ้านนี้ทางขวา เล่นได้อยู่ ปั๊มน้ำก่อนเต็มตัวนะ เฮ้ย น็อก เก็บงานเลย วงมาแล้ว เนี่ยขยับไปทางขวาได้นะครับ อย่าเพิ่งวิ่งออกไปนะ ถ้าเกิดว่าวิ่งออกไปเนี่ยโดนตัวด้านบนยิง เฮ้ย ไปแล้ว โอ้โห โดนพรมอย่างเดียวเลย ไม่โดนตัวเลย ต้องเอาอ่ะ รอจังหวะเขาโดดลงนะ จอดแล้ว เฮ้ยเนี่ย เอ้า ตายเลย โอ้โห อย่างคม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซัพพอร์ต
We're the best.
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ